The best of the best อีกแล้วครับผมวันนี้อาจารย์เบียร์ไลฟ์อะไรนะคนตื่นคุยเนาะโอ้โห ตบมือให้เลยแบบโอ้ว้าว ดีมากโดยเฉพาะเนื้อหารอบนี้คือเกี่ยวกับบ่อนคาสิโนใช่ไหมแล้วก็พูดไปผลกระทบเนาะแบบว่ามันยังไม่มีใครทำวิจัยเนาะ พูดแบบไม่เรียงไทม์ไลน์เลยนะเอาแบบนึกอะไรได้ก็พูดเลยก็คือ แพรรี่เนาะมีแพรรี่เนาะพระมหาวัฒนาแล้วก็อาจารย์เบียร์มี3คนเนาะจริงๆจะมีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ด้วยอีกคนนึงแต่ว่าติดประชุมแล้วก็ไม่ทันเนาะ2ชั่วโมงนี้ใครยังไม่ดูไปดูเหอะขอร้องดีจริง ดีมากนะครับดีเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้สำหรับทุกคนหรอกแต่ผมว่ามันดีนะมันได้หลายอย่างแบบได้เยอะมากเลยทั้งมุมมองของพระมหาวัฒนานะก็มุมมองของ พระมหาไพวันแพรรี่นะฮะแล้วก็อาจารย์เบียร์นั่นเองนะครับ ส่วนตัวไม่บอกว่าใคร win นะ win กันคนละด้านอาจารย์เบียร์เป็นคนที่เหมือนเดิมคือการสื่อสารชัดเจนฟังปุ๊บเข้าใจง่ายไม่ต้องตีความเยอะอย่างของพระมหาวัฒนาเนี่ยนุ่มลึกฟังนิ่งรู้สึกโอ้ว้าวมันสงบนิ่งเหลือเกินนะของแพรรี่ก็คือโพะโพะโพะโชะโชะโชะนะแบบตรงประเด็นตรงจุดเข้าจุดเลยศัพท์ง่ายเพราะว่าจริงๆจะใช้ศัพท์ยากก็ได้แต่ว่า แพรรี่รู้สึกว่าใช้ศัพท์ง่ายๆเลยจะได้ get กันเลยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเกี่ยวกับฆราวาสเงี้ยนะอ่ะเรื่องแรกคือการทำคาสิโนนะแพรรี่นะครับพี่แพรรี่เนี่ยก็บอกว่ามันควรจะมีการทำวิจัยเนาะเกี่ยวกับผลกระทบตรงเนี้ยควรทำเป็นอย่างแรกควรจะทำก่อนจะร่างกฎหมายด้วยซ้ำควรจะทำวิจัยออกมาว่าผลกระทบเป็นยังไงมันได้ผลมาออกมายังไงถูกต้องไหม มันมีผลกระทบด้านไหนบ้างในหลายๆมุมเนาะก็เลยมีการถามกันเลยว่าคิดว่าจะมีผลกระทบอะไรกันเกิดขึ้นบ้างอาจารย์เบียร์ก็เลยแบบยก case study แบบเร็วๆเนาะยังไม่ได้ไม่ใช่ วิจัยไม่ใช่ผล รับรองแบบ 100% แต่เป็นการเขาเรียกว่าแค่ยกตัวอย่าง case study แบบเร็วๆว่ามันจะเกิดผลอะไรบ้างจากการมีบ่อนคาสิโนเนาะ ก็กล่าวมาเลยตั้งแต่ basic พื้นฐานไปยันระดับมหภาพเนาะตั้งแต่จุลภาคจนมหภาคเนาะจากเรื่องเล็กๆก่อนเช่นจะทำให้คนเกิดความเสียนิสัยเพราะสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่แล้วในสังคมไทยพระมหาวัฒนาก็พยายามจะชี้ว่ามันก็เหมือนเบียร์เหมือนเหล้าที่มันผิดศีลในศาสนาพุทธเนาะแต่ก็ยังขายในประเทศไทยถ้าเราบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นสังคมพุทธนึกออกใช่ไหมถ้าบอกว่ามันเป็นสังคมพุทธแต่เหล้าก็ยังขายเบียร์ก็ยังขายอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของบ่อนคาสิโนพระมหาวัฒนาพยายามจะชี้ให้เห็นว่ามันก็คล้ายๆกัน แต่ไม่ได้สนับสนุนนะแต่บอกว่ามันคล้ายๆกันในเชิงว่ามันเป็นสิ่งที่ มีอยู่แล้วมันไม่ควรมีแต่ในเมื่อมันมีแล้วเราจะทำเป็นปิดหูปิดตาเหรอ นึกออกใช่ไหมมันมีและมีคนใช้อยู่จริงๆเราขนาดเราให้มันเป็นผิดกฎหมายก็ยังมีคนเล่นอยู่ยังมีคนนั่นอยู่แต่สิ่งที่เราสูญเสียไปถ้าในเชิงการเมืองเนาะก็คือเม็ดเงิน ภาษีเอาพูดง่ายๆถ้าเราเอาขึ้นมาอยู่ บนดินอ่ะมาถูกกฎหมายเนี่ยอย่างน้อยภาษีตรงนั้นอ่ะมันเข้ารัฐรัฐก็เอาเงินตรงนั้นไปพัฒนาชีวิตคนในประเทศได้ดีขึ้นอันนี้คือ ในทางด้านรัฐศาสตร์เนาะการเมืองเขาจะมองกันอย่างนี้แต่ถ้าในทางพุทธเนี่ยมองกันยังไงพระมหาวัฒนาบอกว่าก็ไม่เห็นด้วยนั่นแหละมันไม่ควรหรอกมันจะทำให้เกิดปัญหาของคนที่เล่นแล้วเกิดอาการติด เพราะว่าหนึ่งตอนแรกคนไม่กล้าเล่น เพราะมันผิดกฎหมายมันจะมีคนที่แอบเล่นไอ้คนแอบเล่นมันเล่นอยู่แล้วแหละพอมันอยู่บนดินหรือมันอยู่ในกฎหมายมันก็เล่นต่อถูกต้องไหมแต่พอมันถูกกฎหมายแล้วคนที่ไม่กล้าเล่นมันกล้าเล่นเว้ยมันจะทำให้คนติดมากขึ้นนี่คือปัญหารอบที่หนึ่งอ่ะ ผลกระทบต่อมาระดับครอบครัวถ้าเป็นผู้ใหญ่เป็นหมายถึงว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นสามีที่ติดขึ้นมาปั่นสล็อตปั่นนั่นนี่นู่นบาคาร่าอะไรก็แล้วแต่จนเกิดการติดขึ้นมาปัญหาตามมาแน่นอนครอบครัวไม่มีแดก <laughs> ไม่มีกินขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพครอบครัวไม่มีกินไปขอเงินเมีย ทุบตีเมียถ้าไม่มีเมีย ก็มีพ่อแม่ก็ทุบตีพ่อแม่อยู่กับตายายทุบตีตายายเป็นในเรื่องครอบครัวแล้วนะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะ อ่ะเริ่มระดับประเทศหลักเป็นระดับไหนเมื่อเสียเงินเสียทองนะครับไปจำนองที่ไปจำนั่นนี่นั่นเป็นหนี้เป็นมหาศาลเกิดหนี้เสียมากมายในประเทศเกิดขึ้น สิ่งที่กระทบตามมาคือบุคคลนั้นๆก็ ซึมเศร้าถูกต้องไหม ลามไปถึงซึมเศร้านะฮะอ่ะประเด็นซึมเศร้านี่ยาวมากเลยเนาะก็คือพอเป็นซึมเศร้าปุ๊บมันก็เป็นระดับประเทศละมันแก้ยากมากๆแล้วเราจะแก้กันยังไงคนบางคนเป็นซึมเศร้าตอนไหนตอนไม่มีเงินนะ พอไม่มีเงินเริ่มมันจนมันรู้กูเป็นซึมเศร้าว่ะ <laughs> แต่พอเริ่มพอมีเงินกูหายซึมเศร้าแล้วเงินเดือนออกแล้วอะไรเงี้ยแต่บางคนก็เป็นจริงซึ่งในคลิปนี้ก็มีการพูดถึงการเป็นซึมเศร้าเทียม กับซึมเศร้าจริงเงี้ยภาวะอ่ะถ้าศัพท์ทางแบบที่เคยฟังมานะเขาเรียกว่าภาวะซึมเศร้าเนาะไม่ใช่ซึมเศร้าเทียมหรอกเป็นภาวะหายได้นะครับคล้ายๆกับซึมเศร้านั่นแหละแต่ว่าเป็นภาวะซึมเศร้ารู้สึกอย่างเช่น ผู้หญิงหลังคลอดจะมีภาวะซึมเศร้าอ่ะหรือคนที่เป็นเมนเนาะผู้หญิงเนาะเป็นเมนก็จะมีภาวะซึมเศร้าผู้ชายก็เป็นได้เหมือนกันนะก็มีอาการเหมือนกันที่เขาบอกว่าจะเป็นภาวะซึมเศร้าได้เช่นหลังจากขออนุญาตนะเสร็จจากการมีเพศสัมพันธ์เงี้ยก็เป็นไปได้นะเป็นภาวะซึมเศร้ามีนะครับ อ่ะอันนี้ประเด็นหนึ่งแล้วก็ซึมเศร้าจริงๆเนาะก็คือการเป็นโรคซึมเศร้าที่เกิดจากสารเคมีในสมองมันผิดปกติมันหลั่งผิดปกติแทนที่จะหลั่งเอนโดรฟินมัน เอนโดฟินถูกไหมผมไม่แน่ใจ เพลงพี่ดาเอนโดฟินเอนโดฟินถูกแล้วนะครับ <laughs> ผมต้องนึกถึงคำนี้ก็คือเอนโดฟินเนี่ยมันหลั่งไม่ปกติแทนที่จะความสุขออกมามันหลั่งแบบอื่นออกมาแทนเป็นสารอีกตัวหนึ่งออกมาแทนอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยประเด็นนี้ก็ลามใหญ่เลยเพราะว่าเห็นไหมจากคาสิโนอันเดียวลามเป็นซึมเศร้าแล้วมันเป็นระดับประเทศละเพราะคนเป็นซึมเศร้ามันอยากทำอะไรมากไหมล่ะมันก็ไม่อยาก เงินมันก็ไม่สะพัดครอบครัวก็แตกแยกประเทศล่มจมได้เลยนะเห็นไหม ผีเสื้อขยับปีก Butterfly Effect นะครับแค่ ผีเสื้อมันขยับปีกนิดเดียวเนี่ยผลกระทบมันตามมาเยอะแยะมากมายเนาะอันนี้คือหนึ่งนะที่เขาคุยกันทีนี้เป็นเรื่องของซึมเศร้าบ้างซึมเศร้ามีปัญหาอะไรบ้าง ก็คืออาจารย์มีการแบ่งไว้4 category เนาะก็ผมจำไม่ได้หรอกลองไปฟังคลิปนั้นกันนะว่าแต่ว่าอันที่4นี่คือเป็นหมดเลยอันแรกอาจจะเอาแต่ใจตัวเองอันที่2แบบว่าอย่าให้คนอื่นได้ดีถ้าใครไม่ทำได้ดีตามที่ตัวเอง ปรารถนาก็รู้สึกดาวอีกอันนึงชอบบังคับคนอื่นอยากให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ พอไม่ได้ดังใจก็เสียใจนะฮะนี่คือสิ่งที่ เป็นซึมเศร้าเขาจะเป็นการผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมแล้วผมก็ไม่เคย มีประสบการณ์มีประสบการณ์ได้เจออยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้เป็นเองแต่หมายถึงว่าไม่ได้เคยได้คุยกับบุคคลที่เขาเป็นอะเนาะก็พอจะรู้บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าถามเยอะเขาเป็นซึมเศร้าอะใครไปกล้าถามเยอะเขาก็ยิ่งขุดเขาเองยิ่งเราไม่ใช่จิตแพทย์เนาะคุยไปคุยมาเราจะพาเขาดิ่งดาวมากกว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกไหม เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ปุ๊บอาจารย์เบียร์เขาก็บอกเขามีกลุ่มอยู่ประมาณ700กว่าคนเนี่ยเขาบอกใช้วิธีการอะไรเนาะ วิธีการของอาจารย์เบียร์น่ารักมากดีมากผมเคยฟังแล้วแหละแต่ว่าอยากมานำเสนออีกรอบหนึ่งเผื่อใครที่ฟังถึงตรงนี้เนาะลองทำตามดูได้ ก็คือการเดินจงกรมการเอาจิตมาอยู่กับกายนั่นเองถ้าในธรรมะหมายถึงว่าในธรรมหลักธรรมะของพระเจ้าเนี่ยคือการเอาจิตมาอยู่กายจิตคืออะไรจิตมโนวิญญาณอันเดียวกันนะครับคือมโนคืออะไรความคิดพูดง่ายๆคือเอาความคิดที่เรากำลังแล่นไปอ่ะท่องเที่ยวไปอยู่อ่ะคิดไปเรื่อยเลยโอ้ยนู่นนี่นั่นคิดไป จะดีไม่ดีก็ตามแต่ส่วนใหญ่ซึมเศร้าเป็นไงฮะไม่ดีก็คือเป็นอกุศลเนาะดึงกลับมาอยู่กับกายครับอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายกำลังเดินอยู่ ให้เดินจงกรมก็อยู่กับกายอาจารย์เบียร์บอกว่าให้ใช้ร่างกายให้หนักอันนี้หมอบีก็เคยพูด ให้ใช้ร่างกายให้หนักไปกวาดลานวัดล้างห้องน้ำทำให้ตัวเองให้หนักมันจะได้ไม่ต้องคิดถึงตรงนี้ทำงานให้หนักทำอะไรก็ได้ให้หนักไปวิ่งไปทำอะไรก็ได้ให้มันเหนื่อย ให้มันหนัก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 เดี๋ยวมันจะลืมเรื่องนั้นเองแล้วพอมันลืมอ่ะคือจิตมันเกิดดับใช่ไหมล่ะจิตก็คือความคิดอะพูดง่ายๆพอความคิดมันดับจากอกุศลที่เรากำลังดาวอยู่มันก็ไปเกาะกับสิ่งใหม่ซึ่งอาจจะเป็นอกุศลใหม่หรืออาจจะเป็นกุศลใหม่ก็ได้ถ้าใครที่เจริญภาวนาเป็นพุทโธเป็น สัมมาอรหัง เป็นยุบหนอพองหนอเป็นก้าวซ้ายหนอขวาหนอหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรียกว่ากุศลทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะในกรณีนี้เนี่ยคือวิธีการง่ายๆคือหยุดคิดวิธีการหยุดคิดคืออะไรหาสิ่งคิดใหม่เราหยุดคิดไม่ได้หรอกหยุดคิดไม่ได้ไม่มีทางนะครับแต่เราคิดสิ่งใหม่ได้สิ่งที่มันเป็นเรียกว่ากุศลได้ถ้าเราจะหยุดคิดจริงๆให้อยู่กับกายอันนี้เรียกหยุดคิดจริงๆเช่นอยู่กับลมหายใจเข้าก็รู้ ออกรู้ไม่ใช่พูดว่ารู้นะเข้ารู้พูดรู้ออกพูดรู้ไม่ใช่รู้ก็คือรู้จริงๆรู้ไปเรื่อยๆตามมันไปหลุดคิดไปคิดอีกแล้ว เนี่ยเรียกว่าหยุดคิดนี่คือวิธีการแต่ถามว่ามันคิดไหมมันก็คิดนั่นแหละแต่มันเป็นการคิดต่อเนื่องณเดี๋ยวนั้นปัจจุบันนั้นเกี่ยวกับลมหายใจนั่นเองคลิปนี้ดีมากเนาะใครที่ยังไม่ได้ดูลองไปดูได้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเครีแคปให้ฟังประมาณนี้แล้วกันครับไปละบ๊ายบาย